เช้านี้ที่สวนเกษตรนะคะ วันนี้สวนผักยังรกอยู่เลยค่ะ แต่ว่ามันมี ผักที่ขึ้นไปเยอะแยะมากมายเลย นี่มะละกอนะคะ อันนี้ไม่ได้กลับมาในรอบกี่เดือนนะ1 เดือนนะคะ นี่ค่ะ ผักรกนิดนึงค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะคะ เดินดูความเป็นน้ำค้างของเขานะคะ มะกอกน้ำก็เริ่มโตแล้วค่ะได้กินลูกแล้วนะคะ นี่มะกอกน้ำจ้า แล้วก็น้ำเต้านะคะ น้ำเต้าน้ำเต้า แอบดูความเป็นน้ำเต้านิดนึงค่ะ นี่ลูกมันยาวมากค่ะยาวเมตรนึงเลยนะคะ ไม่ใช่ยาวธรรมดาแล้วก็มันมีลูกที่ สิค่ะ แขวนตรงเตงตรงเตงเยอะแยะมากมายเลย โอ้โห นี่มันอะไรกันนี่มันน้ำเต้านะเนี่ย แล้วก็ นี่เลยค่ะความเป็นน้ำค้างของเขานะคะ ตรงนี้ สระปลา สระบัวตอนนี้บัวน้อยค่ะแต่ก็พอมีได้ขายบ้างนะคะ ตรงนี้ก็เมื่อก่อนก็จะอยู่ที่นี่นะคะ ตอนนี้ขยับออกมา นิดนึงแล้วสวัสดีทักทายเพื่อนฝูงหน่อย สวัสดีทักทายหน่อยค่ะ อันนี้จะเป็นอุ้ย มีผู้กับ สิงโตนะคะ นี่เลย ค่ะ ก็ความดอกไม้ของที่นี่นะคะที่อื่นแห้งแล้งแต่ทำไมที่นี่ไม่แห้งแล้งเลยจ้า ที่นี่แลดูแบบสดชื่นมากๆบรรยากาศดีมากๆนะคะ เอาค่ะสวนเกษตรพอเพียง ปึ๊บ อันนี้เขาเกตถนนเข้ามา ใหม่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือ ข้าวของ ไม่ใช่ของเราค่ะเป็นของ อีกบ้านหนึ่งนะคะอยู่ด้านนี้ คือแถวนี้ก็คือมีข้าวให้เรานะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ก็เรียกว่า หุ่นไล่กานะคะทุกคน หุ่นไล่กาค่ะ ชีพ นี่เป็นอยู่บรรยากาศท่ามกลางสวนเกษตรนะคะ อันนี้ผักต้นผงชูรสนะคะทุกคน โอเค อยู่ติดกับถนน ไม่ไกลมากค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็คือถนนใหญ่นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ ก็อยู่ลงมาตรงนี้ไม่ไกลมาก โอเค Good morning Good morning สวนเกษตรพอเพียงตาไหวยายจันนะคะ เจอกันใหม่จ้า